สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำผัดกะเพราหมูสับนะคะ ทำผัดกะเพราหมูสับง่ายๆจ้าทุกคน จะทำใส่กล่องเล็กๆแล้วก็ไปทำบุญที่วัดนะคะ ทุกคน ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงเพราะว่าหมูสับเราเยอะนะคะ นี่นะคะ หมูสับ นี่ค่ะ จะทำไปหลายๆกล่องนิดนึงแล้วก็ไข่เจียวด้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็คือพริกที่เราโขลกไปแล้ว ใช้พริกแห้งและกระเทียมนะคะพี่น้องจ๋า ทำไปใส่บาตรทุกเช้านะคะ ตอนนี้เราไปวัดทุกเช้าเพราะว่าไปทำบุญให้ลูกสาว อุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับนะคะทุกคนจ๋า ผัดพริกให้หอมก่อนเลยจ้าทุกคน ผัดพริกแห้งและกระเทียมให้หอมนะคะ ทุกคนจ๋า ไม่ต้องไหม้นะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้าทุกคน หมูเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะเพื่อน อันนี้ก็ให้สุกดีก่อนนะ เดี๋ยวปรุงรสชาติเลยจ้า น้ำมันหอยนะคะทุกคน ไม่ต้องเยอะประมาณนี้เดี๋ยวเค็มนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้า แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ทุกคนไม่ให้หวานมาก แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกินไป แล้วก็เราจะใส่คนอร์นิดนึงนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ โอเค แค่นี้พอนะคะทุกคน ผัดต่อนะจ๊ะ ผัดค่ะทุกคน ขอเติมเหยาะน้ำนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะทุกคนจ๋า เหยาะนิดนึงค่ะ จะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ จะเป็นน้ำกรุบกริบ ก็จะชิมดูนะจ๊ะทุกคน ชิมนิดนึงค่ะทุกคนจ๋า ขอใช้มือแบบหยิบนะคะทุกคน มือหยิบจับก็ติด เผ็ดและแซ่บ แซ่บมากเลย ใบกะเพราเลยจ้ะ ได้ที่แล้วนะคะทุกคน กะเพราใส่ไปหมดเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะยุบนะคะ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน ที่ไข่เจียวนะคะทุกคน โอ้ย ไหม้นิดนึงทุกคน ไฟแรง ไฟลง โอเค ไข่เจียวหอมๆ กรอบๆ นะจ๊ะทุกคนจ้า โอเค เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปใส่กล่องนะคะเพื่อนๆ ไข่เจียวหอมๆ กรอบๆ จ้า วันนี้จ้า กะเพราร้อนๆ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะราดข้าวแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคน เอาไปทำบุญแล้วก็พระท่านก็จะทำทานไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่แตงกวาไปนิดนึงนะ นี่ค่ะ แบบนี้ทุกคนค่ะ เราจะเอาไปที่วัดเนาะ ใส่ตะกร้าไปเลยค่ะทุกคน ราดลงไปเลยจ้า กะเพรา ทำบุญแล้วพระท่านก็จะทำทานไปด้วยนะคะ บางทีก็มีคนที่ไปวัดก็จะได้ทานด้วย แล้วก็จะได้ทั้งทำบุญด้วย แล้วก็นี่นะคะทุกคน เดี๋ยววันไหนว่างก็จะทำไปเยอะๆ ไปทำบุญแล้วก็ทำเป็นโรงทานด้วยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ สำหรับกะเพรานี้นะคะทุกคน ขอเช็ดนิดนึง เรียบร้อยใส่กล่องไปเลย สักสามกล่องนะคะคุณจ๋า ก็เราจะมีไข่เจียวอีกนะคะ วันนี้จะทำไปประมาณห้ากล่องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ปิดเลย เอาสามกล่อง แล้วก็ อันนี้จะไว้แบบหลานๆ ทานนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไข่เจียวด้วยนะคะทุกคน นี่ไข่เจียว สักสองกล่องนะคะ เจียว จะแบบนี้ทุกคน เห็นไหม นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใส่แตงกวาไป นี่ไปทำบุญนะคะ ทำแบบนี้ง่ายนะคะ ทุกคน เห็นไหม ถ้าเรามีซอสเราก็เอาซอสใส่ไปด้วยนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ หมดห้ากล่องค่ะ นี่ไข่เจียว แตงกวา นี่ค่ะ นี่จ้า ง่ายๆ ค่ะทุกคนจ้า โอเค จะมีทั้งกะเพราแล้วก็ไข่เจียวนะคะ วันนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มีข้าวห้ากล่องแล้วก็น้ำนมแล้วค่ะ วันนี้มีข้าวห้ากล่อง น้ำผลไม้นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตนมเปรี้ยวค่ะทุกคน โอเค วันนี้เดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม แล้วก็มาเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อนๆ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ